สวัสดีทุกคนที่หลงมาดูคลิปนี้ตอนกินข้าวกันอีกเช่นเคยครับผมนะในคลิปนี้เนี่ยเรากลับมาอยู่กันในคอนเทนต์ของ Full Guide Kinich ครับโดยตัวของ Kinich เนี่ยจะเป็นตัวละครธาตุไม้ที่จะเข้ามาในอีกไม่กี่วันนี้นะครับซึ่งคลิปนี้น่าจะได้ปล่อยก่อนตัวละครมาสักแป๊บหนึ่งนะครับแต่สำหรับคนที่สมัครสมาชิกน่าจะได้ดูก่อนนานเลยนะครับผมและก่อนจะไปดูคลิปนี้เนี่ยขอฝากเอื้อมมือลงไปกดไลค์กด Subscribe กันสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์แบบนี้ต่อไปครับบอกได้เลยว่า Full Guide เนี่ยเป็นคอนเทนต์ที่ทำโคตรนานฮะเพราะงั้นฝากกดไลค์กันนิดหนึ่งนะครับผม และถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลยดีกว่าครับ Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติม Genshin Impact ราคาโคตรถูก ซึ่งถ้าเกิดว่าเติมในเว็บเนี่ย เมื่อซื้อสินค้าที่เข้าร่วมรายการรับไปเลยครับผม Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ แล้วร้านก็มีบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง สิบ เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำและบัตรกำนัลต่างๆ สามารถเติมได้ทั้งในเว็บใน ไลน์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกคุ้มบริการไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้นครับ Kinich ครับเป็นตัวละครธาตุไม้ตำแหน่ง Main ดี พี เอส ที่เติบโตเป็นความแรง cri ครับ base เอ ที เค ก็ถือว่าไม่ได้แย่ครับ อยู่ที่ สามสามสอง ถือว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงเลยด้วยซ้ำด้วยตัวของ Kinich นะครับเป็นตัวละครดาบใหญ่เนาะแต่ไม่ต้องกลัวว่าตัวละครตัวนี้จะตีช้านะครับบอกเลยว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวดาบใหญ่ที่ไม่ได้ใช้ดาบใหญ่ของตัวเองเลยด้วยซ้ำนะครับคือโหนสลิงกันอย่างเดียวเลยก็ว่าได้นะการโจมตีปกติของ Kinich ไม่ได้มีอะไรเลยนะครับเพราะงั้นไม่ต้องสนนะครับผมไปดูที่สกิลธาตุกันเลยดีกว่าฮะสกิลธาตุครับ อันนี้จะเป็นสกิลที่ทำ damage หลักของ Kinich เลยครับ เวลากดสกิลธาตุเนี่ย ตัวของ Kinich เนี่ยครับจะทำการปล่อยสลิงไปยึดกับตัวของศัตรูครับอ่าแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีศัตรูเนี่ยมันก็จะกดใส่อากาศไปอย่างนั้นเลยครับ คุณสามารถใช้สกิลนี้ในการสำรวจ map ได้เนาะเพราะว่ามันก็คือ hook ตัวเองไปเรื่อยๆเหมือนสไปเดอร์แมนนะครับ เอาเป็นว่าเมื่อโดนศัตรูเนี่ยก็คือตัวของ Kinich จะปล่อยตัวของสลิงยึดไว้กับศัตรูใช่ไหมแล้วเราก็จะโหนไปมาเป็นวงกลมรอบตัวของศัตรูครับ ทีนี้เนี่ยหลายๆคนก็จะสังเกตตัวของหลอดแปลกๆที่ขึ้นมาทางด้านซ้ายของ Kinich ใช่ไหมครับหลอดนี้เนี่ยก็คือตัวของหลอดวิญญาณราตรีนั่นเอง โดยเมื่อพรวิญญาณราตรีของเขาเต็มเนี่ยสกิลธาตุเขาเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นโหมดยิงแบบ Exclusive ครับ คือคุณสามารถกดแล้วก็เล็งได้นะ มันเป็น damage เป้าหมายเดี่ยวนะครับผมนะ ซึ่งตัวคูณของการกด burst ก้อนนี้เนี่ยคือมันแรงมากๆนะครับณพรสวรรค์เลเวลสิบอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ ใช่ครับ เป็น เอ ที เค นะ ตัวละครอย่าง Kinich ไม่ได้ใช้ชำนาญธาตุเลยนะครับ ตัวของเขาเนี่ยจะใช้ เอ ที เค ล้วนเลยนะครับผม ส่วนระหว่างที่เขาโหนอยู่เนี่ยก็แน่นอนว่าตอนที่เราตีปกติในโหมดนี้เนี่ยมันก็จะเป็นการยิงเปรี้ยวๆออกไปนะครับซึ่ง damage เนี่ยไม่ได้เยอะ แต่ว่ามันจะช่วยมาเก็บ stack พรวิญญาณราตรีได้นะครับผมอย่างที่บอกถ้าเกิดคุณอยากจะยิงไอ้ก้อน damage หนึ่งพันสองร้อยเปอร์เซ็นต์ออกไป คุณต้องทำให้พรวิญญาณราตรีของคุณมันเต็มนะครับซึ่งวิธีทำให้พรวิญญาณราตรีเต็มมีอยู่ดังนี้ครับมีด้วยกันทั้งหมด สี่ วิธี วิธีแรกก็คือการตีปกติครับ ตอนที่เขาโหนเนี่ยก็คือตีปกติไปด้วย คุณก็จะได้รับตัวของแต้มวิญญาณราตรีสามหน่วยนะครับอ๋อลืมบอกตัวของแต้มวิญญาณราตรีของ Kinich จะเต็มอยู่ที่ ยี่สิบ หน่วยนะครับ ก็คือคุณต้องทำยังไงให้ได้ให้มันเต็มอยู่ที่ ยี่สิบ หน่วย คุณถึงจะสามารถกด burst ออกไป damage หนึ่งพันสองร้อยเปอร์เซ็นต์ ซ็นต์ ได้นะครับผม อีกวิธีหนึ่งคือการที่มันขึ้นมาเองตามเวลาครับ โดยจะขึ้นมาอยู่ที่ สอง แต้มต่อวินาที วิธีที่สามครับคือการเข้าไปอยู่ในโซนโดริโตสครับ โซนโดริโตสคืออะไรก็ตามที่คุณเห็นครับ ในภาพนี้ก็คือเวลาที่ Kinich โหนนะครับมันจะมีโซนสามเหลี่ยมยื่นออกมาไอโซนนี้เนี่ยถ้าเกิด Kinich ไปเหยียบเนี่ยมันก็จะได้ตัวของแต้มวิญญาณราตรีสี่แต้มครับ และวิธีสุดท้ายครับคือการทำ Burning หรือ Burgeon ครับที่ได้ เจ็ด แต้มต่อครั้งเลยครับแปลว่าตัวของ Kinich เนี่ยจะเหมาะมากๆกับการเล่นตี้ Burgeon และ Burning ครับก็แน่นอนว่าใครที่มีเอมิลี่อยู่แล้ว บอกได้เลยว่าตัวละครอย่าง Kinich เนี่ยเป็นตัวละครที่น่าเปิดขึ้นมันมากเลยครับโดย skill ท่าจะ cooldown อยู่ที่ สิบแปด วินาทีครับผม แล้วก็การโหนสลิงเนี่ยจะอยู่ที่ สิบ วินาที เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือจะมีเวลาให้คุณ set up นอกทีมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปด วินาทีนะครับผมนะ ก็ถือว่าไม่ได้แย่ ส่วนท่าไม้ตายของ Kinich ครับก็เข้าใจง่ายมากๆเลยครับผมนะเวลาที่เขากดออกมาเนี่ยเขาจะปล่อยมังกรขึ้นมานะครับ ซึ่งไอ้มังกรตัวนี้เนี่ยก็จะทำการพ่น damage ไม้ เอ โอ อี ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ตัวคูณไม่ได้เยอะขนาดนั้นเนาะก็พ่นทีละ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ได้เยอะอะไรมาก แต่ว่าก็ถือว่าเป็น damage เสริมที่ออกมาช่วยทำ damage ได้ไม่แย่ขนาดนั้นนะครับผมซึ่งตัวของท่าไม้ตายเนี่ย cooldown อยู่ที่ สิบแปด วินาทีครับ และมีระยะเวลาต่อเนื่องของมังกรอยู่ที่ สิบห้า วินาที และพลังงานธาตุอยู่ที่ เจ็ดสิบ หน่วยครับอ๋อใช่ ผมลืมบอกว่าท่าไม้ตายเนี่ยมันจะอยู่นานขึ้นถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในสถานะพรวิญญาณราตรีก่อนนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณควรจะกด E ก่อนแล้วค่อย Q นะ ไม่ใช่กด Q ก่อนแล้ว E นะครับผมต่อมาคือในส่วนของพรสวรรค์ครับ ตัวของ Kinich มีทั้งหมด สี่ พรสวรรค์ พรสวรรค์แรกครับ นั่นคือในส่วนของการแสดงตำแหน่งพิเศษเฉพาะในพื้นที่ของเนตแลนด์ครับ ก็คือง่ายๆเอาไว้สำรวจ map นั่นแหละครับผม แล้วก็เวลาที่คุณแบบว่าเออเก็บพวก item จากนัดแลนด์ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ความเร็วเคลื่อนที่ของตัวละครจะเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วินาทีครับ แต่ว่าเออก็ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าการที่คุณจะใช้ไอ้ความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ได้เนี่ย คุณจำเป็นที่จะต้องอยู่ในพื้นที่ของเนตแลนด์ที่มีกลไกโฟจิสตันด้วยนะครับ มันถึงจะเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่นะพรสวรรค์ที่สองครับ เมื่อตัวของ Kinich เนี่ยอยู่กลางอากาศครับผม หลังจากที่ทำการเหวี่ยงการโจมตีกลางอากาศโดยใช้ตัวของ skill ธาตุเนี่ยครับจะสามารถเขาจะสามารถใช้โฟจิสตันอีก สิบ หน่วยเนี่ยในการเอ่อเหวี่ยงการโจมตีอีกครั้งได้ก็คือ จะว่ายังไงดีมันเหมือนเป็นการโหนสลิงสองครั้งนะครับเอ่อในส่วนของ passive อันนี้เนาะก็จริงๆมันไม่ได้มีอะไรมากนะครับอันนี้เป็น passive สำรวจ map ก็ไม่ได้มีผลอะไรต่อการต่อสู้ผมขอไม่อ่านทั้งหมดแล้วกันนะครับอ่านเองในเกมนะมันยาวมากนะครับผมซึ่งมันไม่มีผลต่อ combat เนาะเพราะงั้นไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้นครับพอส่วนที่สามครับเอ่ออันนี้คือเราพูดไปแล้วนั่นก็คือการที่ตัวของเอ่อ Kinich เวลาที่เขาทำปฏิกิริยา Burning หรือว่า Burgeon เนี่ยตัวของ Kinich จะได้รับการฟื้นฟูพลังวิญญาณราตรีเจ็ดหน่วยครับซึ่งเกิดขึ้นได้ทุกๆ ศูนย์จุดแปด วินะครับผมและตัวของพรสวรรค์สุดท้ายครับเมื่อตัวละครบริเวณใกล้เคียงครับก็คือเพื่อนร่วมทีมนั่นเองเนาะทำให้เกิดวิญญาณราตรีปะทุครับก็คือทำ damage ธาตุใส่ศัตรูแล้วมันเกิดวิญญาณราตรีปะทุนะครับ Kinich นะครับจะมอบความชำนาญของนักล่าหนึ่งขั้นเป็นเวลา สิบห้า วินาที ซึ่งสามารถซ้อนทับได้ดูสองขั้นครับเมื่อปล่อยตัวของ burst จาก skill ธาตุออกไปเนี่ยมันจะหักค่าความชำนาญนักล่าทั้งหมดครับโดยแต่ละขั้นที่หักออกไปเนี่ยจะทำให้ตัวของการ burst เนี่ยแรงขึ้น สามามร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตี Kinich ครับก็เป็นพรสวรรค์ที่เพิ่ม damage ตัวของ Kinich เข้าไปนะครับก็ไม่ได้เพิ่มมาเยอะอะไรขนาดนั้น แต่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ damage เพิ่มขึ้นมาแบบหลักประมาณหมื่นนะครับหลักหมื่นอ่าใช่ต่อการ burst หนึ่งทีนะครับผมก็ไม่ได้แย่ครับ เป็นพรสวรรค์ที่โอเคอยู่ จากที่อ่านมาทั้งหมดครับ เราอัพสกิลไหนกันบ้าง ก็หลักๆเนี่ยจะเป็นในส่วนของสกิลธาตุครับที่อัพนำรองลงมาเนี่ยจะเป็นในส่วนของท่าไม้ตายครับที่อัพเป็นอันดับ สอง และอันดับ สาม เลยก็คือในส่วนของการโจมตีปกติครับ ส่วนวิธีเล่นตัวละครตัวนี้เข้าใจค่อนข้างง่ายครับ เริ่มมาเราจะให้ support ในทีมเนี่ย set up กันก่อนเนาะ เช่นเอาเบนเน็ตกลาง ulti โทมะกลางโล่ เอมิลี่กดสกิลธาตุ ulti อะไรว่าไปนะครับผมนะแล้วก็ค่อยสลับมาที่ Kinich กด E กด ulti และค่อยโหนยิงไปเรื่อยๆ จนกว่าตัวของหลอดวิญญาณราตรีจะเต็มแล้วกด E อีกทีหนึ่งครับ เพื่อให้ตัวของ damage burst เนี่ยมันออกไปก้อนใหญ่ ซึ่งก็ทำแบบนั้นวนไปเรื่อยๆนะครับผมนะจนกว่าตัวของสกิลธาตุเนี่ยจะหมดเวลา จากนั้นก็สลับไปเป็นในส่วนของ support อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือเล่นวนแบบนี้ได้เลย แต่ว่าก็ต้องขอเตือนไว้ก่อนนะครับว่าตัวละครอย่าง Kinich เป็นตัวละครที่ถ้าเกิดว่าคุณเป็น motion sickness เนี่ยก็คือตัวละครนี้จะไม่ค่อยสนุกนะครับเพราะงั้นเนี่ยผมแนะนำว่าให้ลองทดลองเล่นในโหมดทดลองตัวละครของเกมก่อนนะครับ ก่อนจะตัดสินใจสุ่มนะ ว่าคุณเมาหรือเปล่านะครับผมยิ่งถ้าเกิดศัตรูเยอะเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามึนแน่ๆครับ มาดูที่กลุ่มดาวกันบ้างครับผมนะตัวของ Kinich ครับ กลุ่มดาวแรกครับไม่ได้มีอะไรมากครับ เมื่อเขากดสกิลธาตุและเข้าสู่การโหนในความเร็วเคลื่อนที่จะเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา หก วินาที นอกจากนี้ความแรงคีของ burst จากสกิลธาตุเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ก็คือจะทำให้ตัวของสกิลธาตุเราแรงขึ้นมากๆนะครับ ก็อย่างที่ผมคำนวณ damage มาเนี่ยตัวของกลุ่มดาวนี้จะเพิ่ม damage ให้เราประมาณ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งถือว่าค่อนข้างเยอะนะ และกลุ่มดาวที่ สอง ครับ คือเมื่อสกิลธาตุของ Kinich โจมตีโดนศัตรู จะทำให้ความต้านทานไม้ของศัตรูลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา หก วิครับ นอกจากนี้นะครับเมื่อ Kinich เข้าสู่สถานะพรหมยานราตรีเนี่ยตัวของความเสียหายก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับผมนะ ซี สาม ครับเพิ่มเลเวลสกิลธาตุอีก สาม เลเวลครับ ซี สี่ ครับเมื่ออยู่ในสถานะพรวิญญาณราตรีหลังจากที่ตัวของ Kinich เนี่ยเข้าสู่การเหวี่ยงยิงรอบทิศหรือว่าปล่อยตัวของ burst จากสกิลธาตุออกมา จะฟื้นฟูพลังงานให้ตัวเขาเอง ห้า หน่วยครับโดยสามารถฟื้นฟูพลังงานด้วยวิธีนี้มากสุด หนึ่ง ครั้งในทุก สองจุดแปด วิครับนอกจากนี้ครับจะทำให้ตัวของมังกรสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นด้วยอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับผมซึ่งก็เป็นกลุ่มดาวที่ไม่แย่นะ ซี ห้า ครับเพิ่มเลเวล ulti และ ซี หก ครับผม C นี้จะทำความเสียหายได้เยอะแบบพระเจ้านะครับ มีเป็นตัวละคร ซี หก ที่บอกได้เลยว่า damage แรงโคตรๆนะครับ และที่ตัวของ burst จากสกิลธาตุโจมตีโดนศัตรูครับ มันจะทำการกระดอนไปโดนศัตรูตัวอื่นด้วย ซึ่งสร้างความเสียหายเทียบเท่ากับ เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตี Kinich ครับ และหากตัวของ burst จากสกิลธาตุในครั้งนี้เนี่ยครับ มันทำให้เกิดเอฟเฟกต์ buff ของพรสวรรค์เกิดขึ้นไอพรสวรรค์ที่ buff damage นะครับ หรือกลุ่มดาวที่ สอง ครับ ก็คือจะเป็นเอฟเฟกต์ของพรสวรรค์ก็ได้หรือว่าเอฟเฟกต์ของกลุ่มดาวที่ สอง ก็ได้นะครับ การโจมตีแบบกระดอนของกลุ่มดาวนี้เนี่ยมันจะได้รับเอฟเฟกต์ที่เกี่ยวข้องด้วยครับ ก็คือง่ายๆ การกระดอนในครั้งนี้จะทำ damage แรงขึ้นมากๆด้วยนั่นเองครับ บอกได้เลยว่ากลุ่มดาวนี้เนี่ยจะเป็นกลุ่มดาวที่อุดจุดบอดของตัวเองเยอะมากๆนะครับ เพราะว่าตัวละครอย่าง Kinich เนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องของเอเวลาสู้เป้าหมายหมู่นะครับ มันจะมั่วนะครับผม แต่ถ้าเกิดเป็นเป้าหมายเดี่ยวเนี่ยบอกได้เลยว่า Kinich นี่คือตัวละครทำ damage แบบระดับ top ๆเลยนะครับผมนะ จากที่ดูกลุ่มดาวครับผมมองว่ากลุ่มดาวที่คุ้มที่สุดคือ ซี หก ครับผมนะ แต่ว่าสำหรับคนที่ไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้น ซี สอง จะเป็น C ที่คุ้มที่สุดครับ และรองลงมาเนี่ยเป็นอันดับที่ สาม ก็คือจะเป็นในส่วนของ ซี หนึ่ง เนาะส่วนคำถามที่ว่าเปิด ซี ศูนย์ อาร์ หนึ่ง หรือว่า ซี หนึ่ง อาร์ ศูนย์ ดีคำตอบจะอยู่ในการจัดอาวุธครับ อาวุธที่ผมแนะนำครับผมนะ จะประกอบไปด้วยตัวของอาวุธประจำตัวแน่นอนว่าทำ damage ออกมาได้ดีที่สุดนะครับรองลงมาจะเป็นในส่วนของ Serpent Spine ขัด ห้า ครับผมนะ แต่ว่าคุณต้องทำ full stack ให้ได้นะครับ มันถึงจะทำ damage ได้แรงระดับนี้นะ อยู่ที่ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ซึ่ง damage ใกล้เคียงกับอาวุธประจำตัวเลยครับผมนะ และถ้าเกิดใครมี Beacon ดาบ Beacon ก็ไม่แย่นะครับ damage อยู่ที่ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์อันดับที่ สี่ คือตัวของ Serpent Spine อีกแล้วครับ แต่เป็นขัด หนึ่งครับผมนะ และเป็นเอ่ออยู่ที่ full stack ก็ damage อยู่ที่ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ครับอันดับที่ห้าเนี่ยครับก็คือในส่วนของ Verdict ครับแต่ว่าอันนี้ต้องเตือนไว้ก่อนนิดนึงนะครับเพราะว่า Verdict เนี่ยเป็นดาบใหญ่ที่อัตรา cri ค่อนข้างเยอะนะครับผมนะและตัวของ Kinich เนี่ยมันไม่ได้ขาดอัตรา cri ขนาดนั้นเพราะว่าเซต Obsidian ให้อัตรา cri คุณไปแล้วตั้ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับกลายเป็นว่าถ้าเกิดคุณใส่ Verdict อัตรา cri ของคุณมันจะปาไป หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์โดยที่คุณยังไม่ได้หาออฟรอง artifact เลยนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยถ้าเกิดจะใส่ Verdict ก็ต้องปั้น artifact ให้มันไม่มี crit rate อยู่ในออฟรอง หรือว่าให้มีออฟรองเป็น crit rate ให้น้อยที่สุดนั่นเองครับเพราะว่า crit rate มันเยอะมากละนะครับผมมันไม่ต้องไปหาจากเอ่อออฟหลักนะครับผมนะเออก็ต้องดูดีๆนะครับในส่วนของ Verdict นะและอันดับสุดท้ายครับจริงๆไม่ใช่อันดับสุดท้ายหรอกครับแต่เป็นอาวุธที่ผมแนะนำเป็นอันดับสุดท้ายนั่นคือในส่วน Earth Shaker ครับนี่เป็นอาวุธสายฟรีที่ดีที่สุดแล้วครับสำหรับตัวของ Earth Shaker เป็นอาวุธที่ไม่แย่เลยครับทำ damage ได้ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่มีแค่ Earth Shaker หรือว่าไม่มีอาวุธ บี พี ไม่มีอะไรเลย ไม่มีสิ่งที่ผมแนะนำในตรงนี้เนี่ยผมมองว่าเปิดอาวุธประจำตัวเนี่ยอาจจะคุ้มกว่า ซี หนึ่ง ครับเนื่องจาก damage ที่เพิ่มขึ้นมาอยู่ในระดับประมาณ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ซึ่งใกล้เคียงกันกับตัวของ ซี หนึ่ง เลยครับแต่ว่าแน่นอนว่าตัวของอาวุธประจำตัวเนี่ยมันสามารถ โยกไปให้ตัวอื่นใช้ได้นะเพราะงั้นเนี่ยการเปิดอาวุธก็เลยคุ้มกว่านะครับสำหรับคนที่ไม่มีแม้กระทั่งตัวของอาวุธ บี พี นะครับผมแต่ใครที่มีอาวุธ บี พี ขัด ห้า อยู่แล้ว อันนี้ไปเปิดกลุ่มดาวได้เลยครับผมเพราะว่าเออการเปิดกลุ่มดาวก็คือจะทำ damage ได้ดีกว่าการเปิดอาวุธแน่ๆถ้าเกิดคุณมี Serpent ขัด ห้า นะและต่อมาครับคือ artifact ที่ผมแนะนำครับผมนะนั่นคือในส่วนของ Obsidian Codex ที่ทำ damage ออกมาได้ดีที่สุดนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนเออแล้วก็ที่รองลงมาก็จะเป็นแฟกเผาไหม้นะครับอยู่ที่ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์และอันดับสุดท้ายหรืออันดับที่ผมแนะนำเป็นอันดับที่สามเนี่ยก็คือ Golden Troop ครับทำ damage อยู่ที่ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ใครมีอันไหน stat สวยสุดใส่อันนั้นเลยก็ได้ครับ damage ของ Obsidian กับตัวของ Unfinished เนี่ยมันแทบจะไม่ต่างกันเลยแต่ แน่นอนว่าเซตที่ปั้นง่ายสุดก็คงจะเป็นในส่วนของเซต Obsidian นะครับ เพราะว่าเซต Obsidian มันแจกอัตราคีให้คุณสูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ โดยนาฬิกาครับเราจะใส่เป็น เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ถ้วยผมแนะนำเป็นโบนัสไม้มากที่สุดครับ แต่ถ้าไม่มีจริงๆ ใส่เป็น เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ก็ได้ และหมวกเราจะใส่เป็น crit dam ครับอ่าเพราะว่า cri rate เราล้นจากในส่วนของ Obsidian Codex แล้ว แต่แน่นอนสำหรับคนที่ไปใส่พวก Unfinished อะไรพวกนี้ก็ควรจะใส่ cri rate อะไรพวกนี้แล้วก็เอาเป็นว่าขาดอะไรใส่อันนั้นละกันครับในส่วนของ cri rate cri dam เนาะซึ่ง stat ที่แนะนำเนี่ยก็จะให้ เอ ที เค เนี่ยอยู่ช่วงประมาณ สองพันสองร้อย ขึ้นไปนะครับ ใครทำเยอะกว่านี้ได้ก็ดีเลยนะครับ อัตราคีอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้คืออย่าลืมคำนวณกับ Obsidian นะครับผมนะ ให้มันรวมกับ Obsidian แล้วมันกลายเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ใครที่กลัวมันไม่ค่อยติดคีก็ปาไป แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับส่วน crit dam ผมขอไว้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปครับ เนื่องจากตัวนี้ตัวเป็นความแรงคีเราทำ crit dam ง่ายครับ อี อาร์ ครับ ตัวละครตัวนี้เนี่ยจะใช้ฟื้นฟูอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ยกเว้นคุณจะมีกลุ่มดาวถึง ซี สี่ อันนั้นคุณแทบจะไม่จำเป็นต้องใส่คือตัวของฟื้นฟูเลยก็ได้นะครับ คุณสามารถลดฟื้นฟูเหลือสัก หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ อะไรอย่างเงี้ยไปเพิ่มเป็นความแรงคีหรือพลังโจมตีอะไรอย่างเงี้ยจะแรงกว่าเยอะเลยครับ นั่นคือกรณี ซี สี่ นะบอกไว้ก่อนนะครับผม แล้วมาดูที่การจัดทีมครับ Kinich เนี่ยจะทำ damage ได้ดีที่สุดในทีมของ Burning นะครับจากที่ผมลองคำนวณ damage มาหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยตอนเราโหนเนี่ยมันใช้ buff เบนเน็ตได้เหรอคำตอบคืออ่า buff เบนเน็ตเนี่ยมันจะอยู่กับเราแม้กระทั่งเราไม่ได้อยู่นอกวงอยู่ประมาณสองวิครับก็คือเราแค่เฉียดเข้าไปในวง แล้วพอเราออกจากวงเนี่ยมัน buff ของเบนเน็ตยังอยู่อีกประมาณเกือบสองวินะครับเพราะงั้นเนี่ยพยายามกลิ้งไปกลิ้งมาให้อยู่แถวๆวงเบนเน็ตแล้วกันนะครับมันก็จะได้ buff เต็มนั่นเอง แต่สำหรับใครที่กลัวเล่นยากขนาดนั้นเนี่ยเอาเบนเน็ตออกแล้วไปใส่ตัวอื่นก็ได้เหมือนกันนะครับเช่นใส่ฟรีนะเข้ามาแทนในทีมแบบว่าของเอ่อโทมะอะไรเงี้ยมันก็จะกลายเป็นเบอร์เจียนใช่ไหมเป็น Kinich เอมิลี่โทมะฟรีนะอะไรเงี้ยเล่นได้เหมือนกันนะครับซึ่งช่องโทมะเราสามารถเปลี่ยนเป็นเดย่าได้นะครับจากที่คำนวณ damage เนี่ย damage ใกล้เคียงกันมากนะครับผมส่วนทีมอื่นๆตามที่เห็นในภาพครับคุณจัดแบบนี้ไปเลยก็ได้ส่วนทีม Hyperbloom ตรงนี้เนี่ยชิโนบุคุณสามารถใช้ตัวอื่นได้นะถ้าเกิดว่าคุณแบบว่าเอ่อไม่ซีเรียสอะไรเนี่ยคุณใช้เป็นตัวของไรเดนก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าทีมนี้จะไม่มี heal นะครับถ้าเกิดว่าคุณใช้ไรเดนเนาะเพราะงั้นเนี่ยชิโนบุก็เลยค่อนข้างจำเป็นนะครับผมแต่ว่าชิโนบุในทีมนี้อาจจะแปะไฟฟ้ายากนิดนึงเพราะว่าตัวของ Kinich โหนอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการ full guide สำหรับผมเนี่ยโดยรวมแล้วตัวของ Kinich เป็นตัวละครที่ค่อนข้างน่าเปิดพอสมควรนะเพราะนี่คือตัวละครที่เอาไว้ burst บอสให้ล้มโดยเฉพาะเลยครับเป็นตัวละครที่อ่าเรียกว่าตัวเอาไว้ลง Abyss ก็ได้เนาะเพราะว่า Abyss เนี่ยมักจะเอาบอสมานะครับหลังๆคือบอสทั้งสองห้องอะไรเงี้ยก็คือมอนเดี่ยวค่อนข้างบ่อยกว่ามอนหมู่เพราะงั้นคอนเทนต์ใน Abyss หรือว่าคอนเทนต์ที่ต้องล้มบอสเป็นหลักเนี่ยตัวของ Kinich ก็จะทำหน้าที่ออกมาได้ดีมากๆนะครับนอกจากนี้เนี่ยตัว Kinich ยังเป็นตัวละครที่สำรวจ map ได้ค่อนข้างโอเคอีกด้วยแต่สำหรับใครที่มีตัวละครธาตุไม้เยอะอยู่แล้วเช่นคุณมีแบบว่าไทนาริคุณมีนาฮิดะอะไรเงี้ยคุณไม่ต้องเปิด Kinich ก็ได้นะครับเพราะว่า damage ธาตุไม้เนี่ยมันพอตั้งแต่ที่คุณมีนาฮิดะแล้วด้วยซ้ำง่ายในดีแล้วสำหรับใครที่มี Alhaitham อยู่แล้วเนี่ยยังน่าเปิดอยู่ไหมคำตอบก็คือผมมองว่าไม่ได้น่าเปิดนะครับเพราะว่า Alhaitham กับ Kinich เนี่ย damage ใกล้เคียงกันแต่ Alhaitham เนี่ยมันไปได้หลายสถานการณ์มากกว่าเนื่องจากทีมที่ อ่าพูดตามตรงว่าค่อนข้างหลากหลายกว่าแล้วกันนะครับ คือ Kinich ก็ทีมหลากหลายแหละ แต่ว่าทีมที่เขาทำ damage ได้ดีเนี่ยจะเป็นทีม Burgeon กับ Burning เนาะเพราะงั้นเนี่ยตัวของ Alhaitham ที่แรงทั้ง Hyperbloom แรงทั้ง Quicken เนี่ยก็เลยจะดีกว่านะครับผม นอกจากนี้ Alhaitham เนี่ยยังเป็นตัวละครที่ตีเป็นเป้าหมายเดี่ยวกับเป้าหมายหมู่เนี่ย damage ไม่ต่างกันด้วยนะครับ เพราะงั้นเนี่ยตัวตัวของ Alhaitham ก็จะภาษีดีกว่าในแง่นี้ด้วยนะครับ แต่ว่า Alhaitham เล่นยากกว่ามาก เพราะฉะนั้นก็คิดดีๆแล้วกันนะครับ ว่าจะเปิด Kinich หรือเปล่า แต่ว่าเออ Kinich เองก็มีข้อเสียอยู่เรื่องหนึ่งนั่นก็คือ motion sickness นะครับ ใครเป็น motion sickness อาจจะไม่เหมาะกับคุณสักเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าใครที่ลองเล่นแล้วมันไม่เป็น motion sickness เนี่ยก็สามารถเปิดได้นะครับ แต่ก็คือบอกเลยว่าใครที่เป็น motion sickness เนี่ยตัวละครนี้จะไม่หนุกเลยครับผมนะ อย่างผมเนี่ยผมเองก็เป็น motion sickness กับตัวของ Kinich นะครับ ก็คือจะอ้วกเวลาเล่นนะครับ เพราะงั้นก็สู้ๆนะสำหรับคนที่อวย Kinich แล้วอยากเล่นแต่เป็น motion sickness ครับผม และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้ครับ ถ้าเกิดว่าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันสักนิดหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผม ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้กันจนจบครับ และขอบคุณสมาชิกทุกคนที่สมัครกันเข้ามาด้วยสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับบ๊ายบายครับผม